การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ผู้รับการประเมิน นาย Wattana Thothanee ตำแหน่งครูผู้ช่วย
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน 1. นายสุรเดชเสี่ยงอึ๋ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลานทอง 2. นางออยนงเพชรรัตน์ ครูโรงเรียนบ้านท่าลานทอง 3. นายสุขแก้วพรหมอุบล ผู้ทรงคุณวุฒิ
ข้อมูลผู้รับการประเมิน นาย Wattana Thothanee อายุ 25 ปี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านท่าลานทอง
ประวัติการสอน ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านบางขอย จังหวัดชุมพร ระยะเวลา 1 ปี และปัจจุบันข้าราชการครูโรงเรียนบ้านท่าลานของ จังหวัดชุมพร ระยะเวลา 1 ปี 6 เดือน
ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ภาระหน้าที่งานสอนวิชาภาษาไทยและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระหน้าที่อื่น ๆ หัวหน้างานทะเบียนวัดผล หัวหน้างานรับนักเรียน หัวหน้างานลูกเสือ งานพิธีกรโรงเรียน
การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย มีทั้งหมด 2 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน และองค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน
องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับขององค์กรอย่างเคร่งครัด ทั้งยังแสดงออกด้วยกิริยา วาจา และการสื่อสารที่เหมาะสมต่อกาลเทศะ โดยมุ่งมั่นเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน
2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามุ่งมั่นปฏิบัติตนให้เป็นครูที่มีคุณธรรมและจริยธรรม โดยยึดมั่นในความดีงามด้วยความตั้งใจ เช่น การทำบุญตักบาตรและสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อเสริมสร้างจิตใจให้สงบ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน
3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเหมาะสม ทั้งในด้านการแสดงออก การวางตัว และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษามาตรฐานความเป็นครู
การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำปรัชญานี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการดำเนินชีวิต และในด้านการสอน เช่น การผลิตสื่อการเรียนรู้ การสร้างใบงาน มักจะใช้กระดาษหน้าเดียวกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด
5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่และเต็มเวลา โดยใส่ใจในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการวางแผนการสอนล่วงหน้า การจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอน
6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยมีจิตสาธารณะและความรับผิดชอบต่อสังคมเสมอ ข้าพเจ้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่มีความคาดหวังในผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้น
องค์ประกอบที่ 2 ด้านการ 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหาทุกด้าน และมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามุ่งสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้สึกสนใจในบทเรียน และมีแรงจูงใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น มีการเสริมแรงให้กับนักเรียนอยู่เสมอ
3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามุ่งมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมกิจกรรมฝึกอบรม และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน อีกทั้งมีการเรียนต่อในระดับปริญญาโท เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ในการทำหน้าที่ครู
การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยองค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ที่อยู่ในแวดวงอาชีพครู ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าใช้กระบวนการทำงานเป็นทีมเข้าไปสอดแทรกอีกด้วย 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย โดยมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินงานของสถานศึกษาบรรลุผลตามเป้าหมาย
การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โดยนำสื่อมัลติมีเดียและโปรแกรมต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ชัดเจน และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว โอกาสดีๆ ที่ได้รับในรอบ 6 เดือนนี้ ได้รับมอบหมายจากเครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะ2ให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในกิจกรรม ด้วยรักและศรัทธา มุทิตาท่าแซะ2ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1ให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในกิจกรรม ดุจเพชรแห่งเสมา น้อมมุทิตาด้วยดวงใจ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1และเครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะ2ให้เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะการใช้ภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2568
รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบ 6 เดือนนี้ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมการสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ได้รับรางวัลระดับดี ผลงานคุรุชน คนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรม 1 ครูดี 1 นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเยี่ยม ครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทครูในโรงเรียนขนาดกลาง
ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 7 กิจกรรมสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ได้รับรางวัลระดับดี นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีประเภทครูผู้สอน ระดับเขตตรวจราชการที่ 5 ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา
ขอขอบคุณคณะกรรมการ ด้วยดวงจิต เมตตาพินิจประเมินค่าอย่างถี่ถ้วน ชี้แนวทางสร้างครูหลากหลายส่วน ช่วยหนุนล้วนหล่อหลอมพร้อมก้าวไกล ขอเปรียบเทียบคำสอนเป็นเข็มทิศ ยึดดวงจิตมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว จากภาคเพียรเรียนรู้สู่ครูไทย ด้วยหัวใจสำนึกคุณไม่รู้คลาย